เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กระผม นายสุนทร วงษ์จันทร์ ตำแหน่ง ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต โรงเรียนประชารัฐวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ข้าพเจ้าขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กกสกำหนด หนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานพิเศษที่โรงเรียนมอบหมายจำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง ออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สี่ สร้างและพัฒนาสื่อเพื่อใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน ห้า มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย หก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาด้านการอ่านและการเขียนคำในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน แปด อบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ข้าพเจ้าได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรม ประชุม สัมมนาอย่างต่อเนื่อง และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนคำอักษรนำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยการใช้แบบฝึกอ่านและเขียนคำอักษรนำ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ